ยังนี่ล่ะไหวรสมองจะมันมาจากไหนมันมามันมาหยางเอาหยางเอามหัวใจหน่ยหัวใจบอกว่าบอกว่าเฮ้ยคือมาหยเรนคือวกหิยเรนโอ้ยงเอาหยางไวไหวเอโอ้ สมองคนว่ามักมักน้ำนมมันกระล่างบอกมันกระล้างอยู่เธออยู่บนได้าอย่างโอ้พวกน้ำนมมันล่างอยู่เชือบนไดร้บอย่างแม่มันเปียกบเทอตีนครับเทาตีนทอตีนว่าจะได้ไหนตัวตีนบอกว่าอยู่สื่ออยู่กันน่องยอ่โอ้าป่าอีเด้ไปไปบอกว่าบรลหะรไปบอกว่าบรลนาะ มกตสมองหันบ่าเฮเลนมันสั้นสมองบอกว่าเฮเลนจุดเจดจดบอหัวใจเลยน่า